ผมเจอปัญหากับการใช้น้ำที่เป็นถังแบบนี้มากเลยนะครับช่วงพักหลังๆ โดยปกติเจ้าประจำที่เขาส่งน้ำเขาจะให้มาอาทิตย์ละ6ถังนะครับ แต่ตอนนี้เขาจะส่งให้แค่อาทิตย์ละ3ถังนะครับ ซึ่งก็ไม่พอใช้ ผมก็ต้องได้ไปซื้อน้ำที่เป็นแพ็คแบบนี้ มาไว้ใช้ทำอาหารใช้ดื่มนะครับ ซึ่งค่อนข้างเปลือง และแถมขวดน้ำที่ใช้แล้วก็ยังเป็นขยะอีก ก็เลยอยากได้เครื่องกรองน้ำสักตัว ไปเจอตัวนี้มานะครับ เป็นของแบรนด์ Philips AUT1211 ข้อดีของเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้คือไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดไม่เปลืองพื้นที่ แถมดีไซน์ก็ยังสวยด้วย โดยเครื่องกรองน้ำของ Philips รุ่นนี้จะมี 3 ไส้กรอง และก็ 4 ขั้นตอนในการกรองนะครับ เพื่อให้ได้น้ำที่สะอาดนำไปใช้ดื่มใช้ทำอาหารได้ การถอดเปลี่ยนก็ง่ายเพียงแค่หมุนแล้วก็ดึงออกมาได้เลย ไส้กรองแต่ละตัวจะทำงานแตกต่างกันนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานก็แตกต่างกันด้วย อย่างไส้กรองที่เขียนว่า UF ตัวนี้ที่อยู่ตรงกลาง ความละเอียดในการกรองอยู่ที่ 0.01 ไมครอน ซึ่งสามารถกำจัดพวกตะกอนสนิม มีอายุการใช้งานถึง 2 ปีเลยนะครับ ใช้กรองฝุ่นละออง จุลินทรีย์และแบคทีเรียต่างๆ มีอัตราการกำจัดแบคทีเรียและคลอรีนสูงถึง 99% ส่วนไส้กรองอื่นๆ ก็จะทำหน้าที่กำจัดสารอันตรายต่างๆ ช่วยเก็บกักแร่ธาตุ และยังช่วยให้รสชาติของน้ำดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ การเชื่อมต่อด้านในของตัวเครื่องกับไส้กรองจะไม่มีท่อนะครับ จึงไม่มีปัญหาเรื่องการรั่วซึมของน้ำ ในส่วนของการติดตั้งก็ง่ายมาก อุปกรณ์ต่างๆก็ให้มาครบเลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่ม อย่างตัวนี้จะเป็นก๊อกน้ำไร้สารตะกั่ว วัสดุเป็นสแตนเลสเกรดอย่างดีเลยนะครับ มั่นใจในเรื่องของคุณภาพและการใช้งานได้เลย ตำแหน่งในการติดตั้งก็จะเป็นก๊อกน้ำที่ต่อเข้ากับก๊อกอ่างล้างจานนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบอลวาล์ว3ทางมาให้ ให้ใช้เทปพันเกลียวนะครับ พันก่อน แล้วก็ ถอดท่อที่ต่อเข้ากับก๊อกน้ำอ่างล้างจานนะครับ แล้วก็ใส่บอลวาล์ว3ทางเข้าไป ต่อเข้ากับก๊อกอ่างล้างจาน อีกตัวหนึ่งก็ต่อเข้ากับวาล์วน้ำเดิมนะครับ ส่วนท่อ PE สีขาวก็จะต่อเข้าไปตรงนี้นะครับของบอลวาล์ว ตรงท่อเล็กๆตรงนี้ ส่วนของปลายสายก็จะต่อเข้ากับตัวเครื่องกรองอีกทีนึง เรามาติดตั้งส่วนของก๊อกน้ำนะครับ เขาจะมีตัวยึดก๊อกน้ำมาให้ แล้วก็พุกด้วย การติดตั้งเครื่องกรองน้ำตัวนี้ไม่ยากเลยนะครับ ไม่ใช่ช่างหรือไม่มีความรู้ทางช่างก็ทำได้ อุปกรณ์สำหรับการติดตั้งก็มีมาให้ครบ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม เมื่อติดตั้งส่วนของก๊อกน้ำเสร็จแล้วก็สวมข้อต่อตรงนี้เข้าไป เพื่อต่อกับสายท่อ PE ด้านหลังของตัวกรองจะเป็นจุดที่ต่อน้ำเข้านะครับ ให้เอาจุกตรงนี้ออกก่อน แล้วก็ต่อสายน้ำเข้าเข้ากับตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้ คลิปที่เป็นสีฟ้านะครับล็อกเข้าไป เพื่อกันสายหลุด แล้วอีกสายหนึ่งก็ต่อเข้ากับตรงก๊อกน้ำสายทางน้ำออกนะครับ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใช้คลิปสีฟ้าล็อกไว้เหมือนเดิม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งตัวเครื่องกรองน้ำของ Philips AUT1211 การใช้งานครั้งแรกให้เปิดน้ำไหลผ่าน 10 นาทีก่อนนะครับ เป็นอย่างน้อย แล้วค่อยนำไปใช้ดื่มหรือใช้ทำอาหารได้ อัตราการไหลของน้ำจะอยู่ที่ 2.5 ลิตรต่อนาที ที่ผมสังเกตดูน้ำสามารถไหลได้ต่อเนื่องดีเลยนะครับ ไม่สะดุด และข้อดีอีกอย่างของเครื่องกรองน้ำตัวนี้คือจะไม่มีน้ำเสียเลย รสชาติก็โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมได้ดื่มน้ำประปาที่บ้านตัวเอง เพียงแค่นี้เราก็จะมีน้ำไว้ใช้ดื่มใช้ทำอาหารได้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับ ผมว่าคุ้มค่าเลยนะครับ ในเรื่องของอายุการใช้งานของตัวเครื่องกับราคาประมาณ 3,000 ใครที่สนใจเครื่องกรองน้ำของฟิลิปตัวนี้ เดี๋ยวผมแจ้งพิกัดไว้ให้นะครับในคอมเมนต์